มาแล้วครับ วันนี้ขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนี่ มาแต่วันเลยนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ มาเร็วมากนะครับวันนี้ขบวนห้าหนึ่งเจ็ดมาก่อนเวลานะครับถ้ามาเวลานี้ เพราะว่าออกหินลับนี่ เก้าโมงครึ่งนะครับ ออกเช้านะครับวันนี้ ทิ้งห่างสี่หนึ่งเจ็ดไกลเลยนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดนี่น่าจะเพิ่งออกบัวใหญ่นะครับ น่าจะได้รถจากเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่นะครับ CSR ไปแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ด วันนี้มาแต่วันนะครับวันนี้ ผ่านบ้านแฮดไปแล้วครับ